มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระเทพทรงกล่าวให้สัมภาษณ์จากนี้ไปประเทศไทยของเราจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่า วลัยลักษณ์ ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า พระเทพทรงกล่าวให้สัมภาษณ์ อ่านแล้วซึ้งมากๆ หนึ่ง จากนี้ไปประเทศไทยของเราจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก อาจจะมีสิ่งเปลี่ยนไป รอยต่อของคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่อาจจะชัดเจนขึ้น มันคือการเปลี่ยนผ่านไปในวันที่พ่อไม่อยู่ ทุกคนมีสิทธิ์เสียใจและควรจะเสียใจ ทุกคนมีสิทธิ์กลัวและควรจะกลัว แต่จงตระหนักเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงด้วยสติปัญญา สอง พ่อคือตัวแทนของความพอเพียง เป็นต้นฉบับของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ประเทศไทยกำลังถูกปั่นด้วยกระแสความโลภ จงหยิบภูมิปัญญาของท่านมาใช้ให้เกิดประโยชน์ จดจำหลอดยาสีฟันของท่านไว้ จดจำการแต่งกายที่เรียบง่ายของท่านเอาไว้ อะไรที่ประหยัดได้จงประหยัด อะไรที่พึ่งพาตนเองได้จงพึ่งพา อะไรที่แบ่งปันได้จงแบ่งปัน เมื่อยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้แล้ว เราจะพึ่งพาผู้อื่นน้อยลง สาม พ่อเป็นผู้ที่มีความเพียรดุจพระมหาชนก ท่านเป็นผู้ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรโดยไม่เคยถามว่าเมื่อไหร่จะถึงฝั่ง ความคิดเช่นนี้ทำให้ท่านทำงานที่ยิ่งใหญ่ได้ ฝากถึงคนไทย อย่าทำงานด้วยตัณหา อย่าขับเคลื่อนชีวิตด้วยความอยากมี อยากได้ อยากเป็น อย่าให้อำนาจวัตถุบังตา จนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี จงขับเคลื่อนชีวิตและการงานด้วยฉันทะ ความรัก ความเมตตา ด้วยประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เหมือนที่พ่อเคยทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง สี่ พ่อยืนเคียงข้างคนยากจนเสมอ คนจนอยู่ที่ไหนท่านก็อยู่ที่นั่น ท่านเดินทางบุกป่าฝ่าดงไปเยี่ยมพวกเขาถึงที่บ้าน เป็นพระราชาผู้ที่อยู่ง่ายกินง่าย ไม่ยึดติดความหรูหรา เมื่อพ่อไม่อยู่แล้ว เราอย่าหลงลืมปณิธานข้อนี้ อย่าทอดทิ้งคนยากจน จงหยิบยื่นโอกาสให้ผู้ด้อยกว่า อย่าใช้ช่องว่างกฎหมายซ้ำเติมและเอาเปรียบผู้อื่น ห้า ไม่มีท่าน เราจะมานั่งทะเลาะกันเหมือนในอดีตไม่ได้ เพราะไม่มีใครที่จะมาห้ามเราได้ ไม่มีใครอีกแล้วที่เราจะเกรงใจ รับฟังเหมือนที่เคยรับฟังท่าน ถ้าทุกฝ่ายไม่คิดถึงข้อนี้ให้มาก ถ้ายังเอาแต่ความคิดตนเองเป็นใหญ่ ประเทศไทยที่เรารักย่อมตกอยู่ในฐานะอันตราย เมื่อพ่อไม่อยู่แล้วจงรักและถนอมน้ำใจกันให้มากกว่าที่ผ่านมา หก สิ่งที่พ่อทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงอิฐหินปูนทราย แต่เป็นความรู้ขั้นปรีชาญาณ เราอาจรักษาร่างกายท่านไว้ไม่ได้ เพราะนั่นคือกฎของธรรมชาติ แต่เราสามารถรักษาภูมิปัญญาของท่านเอาไว้ได้ จงค้นคว้าข้อมูลทางเทคนิคต่างๆ ฝนเทียมเกิดได้อย่างไร กังหันน้ำชัยพัฒนาคืออะไร มันมีความน่าทึ่งที่ยังไงในมิติทางวิศวกรรม การเพาะปลูกโดยไม่พึ่งสารเคมีทำได้อย่างไร การพัฒนาดินรักษาน้ำชุบชีวิตป่าเป็นอย่างไร ทำไมท่านไม่สนับสนุนให้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว ทำไมท่านจึงส่งเสริมให้ชาวบ้านรู้จักการห่มดิน ท่านเคยสร้างรากฐานอันใดไว้ให้วงการเกษตรกรรมของชาติ สิ่งเหล่านี้ควรจะสนับสนุนให้มีการร่ำเรียนกันเป็นระบบ ในโรงเรียนมหาวิทยาลัย ถ้าเราทำเช่นนี้ได้ ภูมิปัญญาที่ท่านคิดค้นมาหลายสิบปีจะไม่สูญหายไปจากสังคมไทย เจ็ด จากนี้ไปจะมีคนอีกมากมายที่ออกมาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง อาจมีคนที่ไม่เข้าใจ ท่านออกมาพูดในสิ่งที่เราไม่ชอบ จงใช้สติ อดทน ไม่โต้ตอบเหมือนที่ท่านได้กระทำมาชั่วชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เสมอ ไม่เคยมีสันติภาพใดเกิดจากความรุนแรงและคำด่าทอ แปด พ่อเป็นผู้ค้ำชูศาสนาโดยแท้จริง ไม่ใช่ด้วยถ้อยคำ หรือแค่เม็ดเงินบริจาค แต่ท่านคือผู้พิสูจน์ธรรมะด้วยกายใจ ในฐานะผู้ปฏิบัติธรรม ท่านคือนักภาวนาที่หาตัวจับยาก เป็นผู้ที่มีอานาปานสติเป็นวิหารธรรม ทำไมพ่อทำงานหนัก แต่ยังมีเวลาภาวนา ทำไมเราทำงานน้อยกว่าท่าน แต่เรากลับอ้างว่าเราไม่มีเวลา สิ่งนี้ต้องคิดให้มากเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของตนเอง เก้า พ่อคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนด้วยชีวิตและการกระทำ ชีวิตคือธรรมะ และธรรมะก็คือชีวิตที่ตั้งอยู่ในความธรรมดาที่เกิดขึ้นกับเราทุกคน พ่อกำลังบอกเราว่าจงดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท ทำให้ดีที่สุดในวันนี้ จะไม่ต้องติดค้างเสียใจภายหลัง สิบ แม้ว่าวันนี้พ่อจะไม่อยู่แล้ว แต่ขอให้ชาวไทยจงวางใจว่าสถานที่ที่ท่านเดินทางไปนั้น น่าอยู่และงดงามกว่านี้หลายเท่า ท่านคือพระโพธิสัตว์ผู้ผ่านมาสร้างแสงสว่าง การเกิดของท่านในชาตินี้เป็นการเกิดที่สมศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ และเราทั้งหลายควรจะภูมิใจไปกับท่าน ท่านคงไม่อยากให้เราคนไทยถูกทับถมด้วยทะเลแห่งความเศร้า อย่าทิ้งหน้าที่ อย่าทิ้งการงาน และสิ่งต่างๆที่รับผิดชอบอยู่ จงตั้งสติให้มั่น เป็นกำลังสมาธิ เป็นความสว่างเบิกบาน เพื่อน้อมส่งท่านสู่สวรรคาลัย ด้วยหัวใจแห่งความรักของเราชาวไทยทุกคน อ่านจบแล้วอดไม่ได้นะคะที่จะแชร์ต่อ เพราะเป็นประโยชน์มากๆ ควรจดจำให้ขึ้นใจ ทิ้งไม่ได้แม้แต่ข้อเดียว ก็เลยคัดลอกออกมาให้ทุกท่านได้อ่านด้วยกันค่ะ เขียนด้วยความรักสำนึกและบูชาตลอดไป อ่านแล้วน้ำตาไหล ขอขอบคุณวิไลลักษณ์และขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ